สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่มงคล
ครับ
โอเค
มาเสียงมาได้แล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
มาละเสียงมาชัดเจนนะฮะ พี่มงคลเป็นยังไงบ้างตู่ช่วงนี้ผลประกอบการแต่ละตัวออกมานี่ยังหาตัวดีๆแบบ
ครับ
เซอร์ไพรส์เชิงบวกไม่ได้เลยนะมีแต่เซอร์ไพรส์เชิงลบทั้งนั้นเลยมันบ่งบอกอะไรยังไงไหมฮะพี่มงคลฮะ
คือจริงๆถ้าเกิดบอกว่าออกมาแล้วพลาดเนี่ยมันก็ไม่มีแค่2 sector อยู่นะก็จะเป็นแบงค์นะครับแล้วก็กลุ่มที่อิงกับปิโตรเคมีกับพวกราคา
ค่ะ ค่ะ
commodity ถ้าเกิดเป็นธนาคารก็แล้วกันธนาคารพลาดเป้าเนี่ยเมื่อเช้าก็ยังดูแผนการทางการเงินของตัว KBank นะแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนว่า
KBank
ทั้งหมดนั้นเนี่ย ยังให้ไกด์ว่าตัวเลขพวกตั้งสำรองอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ลดลง นะครับยังไม่ได้ลดลงอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็เรียกว่าเป็นอะไรก็ถ้าถามว่าพลาดเป้าแล้วภาพพลาดเป้าแล้วเนี่ย มันดูน่ากลัวไหม สำหรับผมคิดว่าไม่ได้น่ากลัวเอาในกลุ่มของแบงก์ในกลุ่มแบงก์ดีกว่า ทำไมไม่ได้ดูว่ามันน่ากลัวอะไรมากเพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็คือเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นในอดีตของโควิด -19 นะครับที่มันมีลูกค้าที่อาจจะต้องพ้นเกณฑ์ต้องตั้งและเมื่อก่อนนั่งทับไว้นะก่อนยังไม่ได้ตั้งก็ต้องตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับผมไม่ได้คิดว่ามันเกิดจากการที่จากวันนี้ไปเนี่ยคุณภาพลูกหนี้มันแย่ลงมากเศรษฐกิจมันแย่ลงมากไม่ใช่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องของอดีตมันสำหรับผมเองผมไม่ได้กังวลอะไรแล้วก็
อืม
ที่ทำผมเองหลังจากที่งบออกไปแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์เขียน paper ไปแล้วผมกลับไป ดูเรื่องหนึ่งว่าจากจุดนี้เนี่ย นะครับของเขาเองเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงดีผมมักจะยกตัว KBank ขึ้นมาดู KBank เนี่ยคิดง่ายๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยมีกำไรสูงสุดประมาณปี118มั้งนะครับประมาณ 40,000 กว่าล้าน ตอนปีเนี้ยมันก็ใกล้ๆแล้วใกล้ๆกันแต่ราคาหุ้นต่างกันเยอะตอนนั้น240 บาท ตอนนี้140 กว่าบาทต่างกัน100 บาท นะครับด้วยกำไรที่ใกล้กันมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าราคาหุ้นกลุ่มธนาคารเองนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ KBank เป็นตัวแทนน่าจะพออนุมานกันได้น่าจะพอบอกกันได้เนี่ย
อืม
มันจะต้องขึ้นครับอย่าง KBank เนี่ยผมประเมินว่าเขาควรจะต้องขึ้นไปอยู่ที่มาสักอาจจะ100 170 180 บาทแถวๆนั้น นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าราคาหุ้นน่ะ
อืม
กับกำไรไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่แต่ว่า ถามว่ากำไรชนกันเท่ากันแล้วเนี่ย ทำไมไม่คิดว่ามันจะไป240เพราะถ้าเกิดเรามาดูจากส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นReturn on Equity หรือว่า ROE เองเนี่ยของแบงก์เองเนี่ยนะครับก็ยังลงมาแล้วเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำ หมายความว่ามันก็ทำให้เห็นว่า แม้ว่ากำไรชนกันได้เนี่ยแต่ว่า ROE เนี่ยยังต่างกันอยู่เยอะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยก็จะไม่ถึงจุดเดิมแต่ก็จะดีกว่าที่เป็นอยู่ นะครับสถานการณ์ก็สรุปแล้วก็คือมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นผลพวงในอดีตนะครับไม่น่าต่อเนื่องส่วนเรื่องของปูนซีเมนต์ไทยเองนั้นเนี่ย
อืม
หรือกลุ่มปูน อันนี้ผมว่าส่วนหนึ่งมันถูกกระทบมาจากต้นทุน หลายส่วนฮะส่วนใหญ่มันก็เกี่ยวข้องกับ commodity ทั้งในเรื่องราคาถ่านหิน ทั้งในเรื่องของตัวต้นทุนด้านน้ำมัน พวกนี้สูงขึ้นแล้วก็รวมถึง demand ด้วยนะครับผมก็เลยมองว่า ในกลุ่มของปูนมีคนถามบอกว่า แล้วอย่างนี้เราเอาปูนเป็นตัวแทน real sector ได้เลยไหม ว่า real sector ทั้งหมดเนี่ยมันแย่เพราะปูนมันคือตัวแทนของ real sector ในอดีต ผมบอกว่าวันนี้ต้องยอมต้องแยกแยะนิดนึงนะครับคนที่ถูกกระทบจากปูนเนี่ยมันก็จะคนเป็นคนที่มีต้นทุนเป็นน้ำมัน
อ่า
อืม
มีต้นทุนเป็นถ่านหิน คุณจะต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นแน่ๆ ตามปูนนะครับตามปูนก็ขึ้นมากขึ้นน้อยแล้วแต่นั้นผมว่ามันเป็นเฉพาะกลุ่มมากกว่าครับ ไม่ได้น่าห่วงอะไร ส่วนเรื่องของโรงไฟฟ้าเองเนี่ยมาอาจจะเห็นบอกว่ามีการพูดถึงเรื่องของการทำประมาณกำไรของตัวของเขาจะต่ำกว่าเดิมนะครับต่ำไตรมาสที่ 4 ไม่ดี ผมอยากจะบอกว่า จริงๆโดยรวม FT มันขึ้น มันควรจะดีขึ้น มันควรจะผ่านจุดที่แย่ไปแล้ว นะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นมันจะเป็นประเด็นอื่นผมว่ามันจะถ้าเกิดมันจะเป็นประเด็นอื่น มันอยู่ประเด็นตรงที่ราคาแก๊สมันลง
อืม
มันอาจจะทำให้ ค่า FT เนี่ยถูกปรับลงในงวดต่อๆไปก็ได้ อันนี้อันนั้นน่าจะฟังขึ้นมากกว่า แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆ นานา แล้วก็บางคนบอกว่าใครที่ไปเกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่โดนด้วย เพราะว่าตัวกระทรวงเขายังไม่สามารถจะดันแผนช่วยหรือแผนกระตุ้นด้านตัวแบตเตอรี่ได้เลย อะไรอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่เป็นผลกระทบ แต่ผมบอกว่าในอดีตนะ หุ้นโรงไฟฟ้าที่ผมนั่งดูมาเลยนะ เวลาก็ตามมีใครคอมเมนต์ว่างบไม่ดีเนี่ย ลงวันเดียวครับ
อืม
อีกวันหนึ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้ห่วงอะไรหรอก GPSC B Grim ผมไม่ได้ห่วงกับเรื่องถ้าก็บอกว่าเขาถ้าเกิดบอกว่ามันลงเพราะว่ากำไรไม่ดีเนี่ย มันสะท้อนในตลาดแค่วันเดียวเอง
อืม
นะครับ ก็ประมาณนั้นครับมันพลาดเป้าแล้วทำให้เราต้องปรับเซ็ตลงไหมหรืออะไรไหมผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าปีนี้จริงๆอ่ะเราประเมินเซ็ตเองเนี่ยก็ไม่ได้โตอะไรมากอยู่ครับ
อืมฮึครับผมคือถ้าเกิดว่ามองภาพแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าแม้แต่วิธีคิดในการดูผลประกอบการเนี่ยคือเวลาผลประกอบการออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเรามอง
อืม
เป็นในเชิงของอดีต เราไปมองในอนาคตเป็นหลักมากกว่า
ถูก ถูกครับถูกครับถูกถูก
เพราะฉะนั้น
เวลา <laughs> ถูก
อันนี้ก็หมายความว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเก็บใช่ไหมพี่มงคลอ่ะผมให้พี่มงคลช่วยดู3ตัวเลยแหละเอา
ถูก ถูก อ่ะถูกครับ
K-Bank SCC แล้วก็ตัวของ
อ่ะ เออ
GPSC พี่
GPSC
เดี๋ยวก่อนนะ
มงคลมองเป้าไว้แบบไหนอย่างไร
เดี๋ยวก่อนนะผม อ่ะเดี๋ยวก่อนนะจริงๆผมทำ KBank ไว้เดี๋ยว โอเคมันไม่เห็นไม่ได้ขึ้นสไลด์เดี๋ยวผม
ดีครับดีครับฝากขึ้นด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว คือ
ขอบพระคุณครับ
ตัว KBank นี่ไม่ได้ขึ้นสไลด์เพราะว่าไม่ได้คิดจะไม่แน่ใจว่าจะพูดหรือไม่แน่ใจว่าจะถามประเด็นนี้ด้วยอ่ะโอเคครับ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาอันนี้ถือเป็นตัวแทนของแบงก์ก็แล้วกันนะครับ นะครับหน้าจอที่เห็นเนี่ยคือ501,000เนี่ยมันคือ NPL ของตัวแบงค์ที่ตั้ง as of ก็คือไตรมาสที่4นะครับจะเห็นไหมครับว่า สถานการณ์ที่แย่ที่สุดของกลุ่มธนาคารนะคือไตรมาสที่3ปีที่แล้วก็คือตอนนั้นเดลต้าระบาดแล้วต้องปิดประเทศกันยกใหญ่นะครับแล้วก็จากนั้นมาก็ลงมาตลอดเลย นะครับลงมาตลอดแล้วก็มากระดึบขึ้นมานิดนึงตอนไตรมาสที่4ก็เพิ่มขึ้นมา 2-3 พันล้านไม่ได้เยอะอะไร นะครับนี่คือมันเป็นมันจะบอกได้ชัดเจนว่า อดีตมันก็คืออดีตเนี่ยแต่ว่าอดีตเนี่ยมันจะกินอนาคตไปขนาดไหนเนี่ยไม่ปรากฏในงบขนาดไหนเนี่ยมันอาจจะต้องยอมรับกันว่า มันก็ต้องเกิดขึ้นแหละแต่ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเรามองข้ามไปอนาคต GDP เราเนี่ยเมื่อกี้ประมาณการ GDP เราไม่ต่ำกว่า3ดีกว่าชาวบ้านเขาด้วย
อืม
ท่องเที่ยวทุกอย่างมันดีเนี่ยเศรษฐกิจแบงก์ธุรกิจแบงก์เป็นธุรกิจต้นน้ำของตัวธนาคารผมเชื่อว่ามันดีด้วยนะครับมันก็น่าจะขึ้นไปได้ส่วนในเรื่องของผลประกอบการผมโชว์หน้าจอนี้ไว้ทิ้งไว้ก่อนก็แล้วกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวผมพูดถึง GPSC ให้ผมดูอะไรให้ดูกราฟหรือไง
GPSC ดูกราฟก็ได้หรืออยากให้มองภาพอะให้สามารถชี้ได้ว่าเราควรจะทำอย่างไรครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมไม่ดูหน้านี้ก่อนในภาพใหญ่ก่อนเมื่อกี้ที่ผมพูดว่า เรื่องผลประกอบการเนี่ยมันคือเรื่อง ของอดีต ในบางอย่างในบางตัวสำหรับของตลาดหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้ไตรมาสที่4เนี่ยของผมเองมีประมาณการกำไรทั้งปีไปเรียบร้อยแล้วไตรมาสที่4จริงๆอ่ะตอนนี้เรายังไม่ได้มีการ adjust ตัวเลขนี้นะครับเราใช้ทั้งปีลบ9เดือนก่อนมันอยู่ที่ 220,000 ถามว่าตอนนี้ตัวเลขนี้เป็นไปได้ไหม
นี่คือกำไรประจำหมด อืม
ยังเป็นไปได้อยู่ทำไมมันไม่ต่ำกว่าไตรมาสที่3ตอนนี้ยังเป็นไปได้อยู่ตอนแรกว่าเราคิดว่าน่าจะเหลือแสนกว่าๆแต่ปรากฏว่าดูจากตัวเลขปิดปีแล้วเนี่ยน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมันปิดที่ประมาณแถวๆประมาณ 86-87 เหรียญนะครับเทียบกับไตรมาสที่3เนี่ยซึ่งประมาณเกือบ90มันต่างกันนิดเดียวเพราะฉะนั้น stock loss ที่เห็นในไตรมาสที่4ไม่เยอะไม่น่าจะเยอะส่วนตัวหนึ่งที่จะเป็นเกณฑ์เข้ามาในกำไรตลาดหุ้นไทยก็คือค่าเงินบาทครับมันแข็งค่าจาก37เหลือ34บาทคือ3บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีเกณฑ์จากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาประมาณ 20,000 กว่าล้านบาท ส่วนแบงก์กำไรหลุดเป้าไป 10,000 ล้านก็ถือว่าเอา 20,000 ไปลบ 10,000 ก็ยังสูงกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่านี่แหละกำไรตลาดเราหักกบลบไปลบมา
อ่า
earning โดยรวมของตลาดปีนี้ยังไงก็ยังแตะ1ล้านล้านบาทอยู่ดี
อืม
ครับ
นะครับมันก็ไม่ได้ถือว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่ส่วนไตรมาสที่1ที่2ที่3จากคือปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้น นะครับค่อยๆดีขึ้นนี่คือมุมมองของภาพใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารกลุ่มอะไรพลาดเป้าเนี่ยผมบอกว่ามันไม่ได้เป็นจุดอะไรที่ บอกว่าเราแย่ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องของอดีตมากกว่า
อืมครับ
นะครับแล้วก็ในเชิงของราคาหุ้นเนี่ยที่ผมบอกว่าอย่าง GPSC ลงมา นะครับเนี่ย วิธีครับ
GPSC นี่ยังไม่ได้แจ้งผลประกอบการนะแต่ทุกคนไปทำพรีวิวกังวลเลยนะฮะ
GPSC ลงมาที่ผมบอกว่า นะ GPSC นะครับอ่ะเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยที่ผมบอกมันลงมามันอย่างเงี้ยมันลงมาแท่งแดงแล้วปกติมันก็จะ
อืม
ดีดกลับมาไปดูหลายๆไตรมาสครับหลายๆครั้งผมเห็นแล้วหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเดียวกันคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหุ้นโรงไฟฟ้าลงแรงแล้ว
ค่ะ
ถูกบอกว่ามันมาจากกำไรเนี่ยมันแค่วันเดียว นะครับคราวนี้ที่ผมจุดที่ผมบอกว่าทำไมตัวหุ้น GPSC GPSC เป็นหลักนะ อ่ะเนี่ยนี่คือกำไรของมันเยอะจัง นะครับอ่ะ
เท่าไหร่ฮะ
นี่คือ GPSC ครับนี่ครับ อันนี้คือ เชิงกำไรของตัวเขาเนี่ย นะครับกำไรของตัวเขาเนี่ยต่อกับราคาเส้นสีแดงคือราคาแท่งสีน้ำเงินคือกำไรเห็นไหมครับว่าจุดที่แย่สุดของ GPSC เนี่ยมันผ่านไปตั้งแต่ไตรมาสที่2ที่3ที่4มาแล้วเพราะฉะนั้นจากนี้ไปอ่ะมันไม่น่าจะแย่อะไรไปกว่านี้มากหรอก แต่ถ้าเกิดเป็นการขาดทุนเพราะ FX เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น unrealized คือมันขาดทุนทางบัญชีมันต้องตัดออกครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่โดยรวมมันผ่านจุดที่แย่ไปแล้วราคาหุ้นคุณก็ลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้แย่อะไรมากหรอกส่วนแบงก์ก็อาการเดียวกันครับก็ราคาก็ลงมาขนาดนี้เหมือนกัน
อืม อืม
มันก็น่าจะสะท้อนไปแล้วล่ะเห็นไหมครับว่าหลังจากที่รายงานของตัวผลประกอบการออกมาแล้วเนี่ยของตัวแบงก์นะครับออกมาแล้วเนี่ยราคาหุ้นแบงก์ตกใจจริงๆแค่วัน2วันเองนะครับส่วน GPSC ก็เด้งไปแล้ววันหนึ่งส่วน SCC เนี่ยมันอาจจะมีประเด็นอยู่บ้างนะครับเพราะว่า SCC เนี่ยดูมันเหนื่อยมากกำไรแบบลดลงอย่างมากมายแต่ผมก็มองว่าลดลงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขา
ลด ค่ะ
clarify ได้หรือว่าเคลียร์ได้ว่ามันเป็นการลดลงแล้วหรือจะกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ได้แย่ที่สุดเนี่ยมันก็จะกลับขึ้นมาได้
อืม
SCC เองเนี่ยถ้าเกิดเรามองวันนี้เขาจ่ายปันผลอาจจะเป็นปีที่ผ่านมา8บาทแต่ถ้าเกิดเขากลับไปจ่ายปันผลประมาณ 10-12 บาทราคาหุ้นมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะครับคิด dividend yield ตรงนี้มันก็ 3% กว่าๆ
อืม
คือคิดเลวร้ายมากๆเนี่ยมันคือถ้าเกิดคิดคุณบอกต้องเอาการยิวเอายิว 4% เนี่ยคุณก็ไปถึงราคาเนี่ยนะ300 บาทซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่น่าถึงขนาดนั้นหรอกนะครับผมว่าราคาตรงนี้มันน่าสะท้อนตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
อืม
ก็เลยไม่กลัวอะไร นะครับไม่
โอเค
ค่ะ
ได้กลัวอะไร
งั้น วางกลยุทธ์เลยนะฮะดูแนวรับแนวต้านเลยฮะเชิญฮะ
ตัวไหนฮะเอาตัวไหนดีก็ปูน
เนี่ย GPSC ที่ไม่กลัวเนี่ยนะฮะเชิญฮะ
อ่า
เอาตัวไหน GPSC ใช่ไหม
ครับครับ
โอเคครับ GPSC เนี่ยผม
ยังไม่ประกาศผลประกอบการนะ
โอเค GPSC เนี่ยผมว่าถ้าเกิดดูจากมุมนี้เนี่ยราคาหุ้นเองผมว่าเนี่ยถามว่ากลับไปเต็มแท่งเลยไหมมันอย่างน้อยมันต้องกลับแต่ว่ากลับมันคุณตีก่อนกลางๆเนี่ยมันก็ต้องกลับไปที่ประมาณสักแถวๆ73 บาทก่อนเลยแหละตอนนี้ประมาณนั้นฮะผมคิดว่าจะกลับประมาณนั้น บีกิมก็เช่นกันน่าจะลงมาแท่งยาวเมื่อวานนี้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะกลับไปน่าจะกลับไปประมาณครึ่งหนึ่งของที่เขาลงมานะครับนี่คือ2ตัวนะทั้ง2ตัว ส่วนปูนซีเมนต์ไทยก็
คุณ
เนี่ยน่า
คุณ
จะกลับขึ้นในปิดกลับเช่นกันนะฮะประมาณสัก343 บาท นะครับ
ครับ
ก็ตรงนั้นนะครับประมาณนั้นครับ
อ้าวประมาณนี้ฮะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคล
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ